อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสบายดียามแมลงพี่น้อง ไอติมเพิ่นมาเล่นน้ำน้องเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าปาลุงเอ๊ะ
ไอติมกระติดน้องขนาด น้องกระติดไอติมพร้อม
เอ้ามันมันบอกมีมือลินเด้
<laughs> อยู่ลิน
นางนางทองกับเห็ดเหยียบ
เจ้ากินแล้วเขานะ
แล้ว
ทอดไข่ก็มีในตู้คันเจ้าสิกิน
บ๊ายบายเด้อแม่
นางลุงเพิ่นหากะล่างถ้วย แล้วพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยเพิ่นก็เมียนเฮือนให้แม่ นางกินแตงโมสบายดีปะลุง
จ้าปาลุง
เออ
สวัสดีจ้า
โหไอติมก็จะไม่อยากแพ้
มันหนักไปเนาะเนาะ
ไอติม เจ้าคิดว่าจักโลนี่
บ๊ายบาย
กระโตน่ะฮึกกว่าหอนเอื้อย
เอ้ยแหละสับพัดลมนี่กันพัดลมนี่เด้
อืม
เหมือนกันเลยไม่ต้องว่าเลยเหมือนกัน คือกันคือกัน
คือกันเนาะ
ลมพัดกับพี่เราทำนี่นะ คือกันคือกันคือกัน
เอาคือกันเนาะว่าให้น้องลุงน้องลุงแนมหนากันเลยเพิ่นเวิร์กคือกันคือกัน
ไม่รู้
ว่าว่าให้น้องลุงจอยสิน้องลุง
เป็นอะไรเอิญมาจ่อยก่อนนะ
จังน้อยเฮาก็บ่ได้ปิว
เอออย่างน้อยก็บ่ได้ปิวว่าซั่น น้องเมฆเพิ่นกินข้าวเลยเด้อพี่น้องกินกับไข่เจียวไข่ทอดกินบักหลายๆหนึ่งมื้อนี่ก็ฮอดบ่ได้ถ่ายซ้ำ
บาย
เออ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 เบิ่งดูก่อนนี่มาดึงเอานี่ ดึงเออดึงไปใส่ดึงไปใส่ เอาไปใส่ ไปใส่ ไปใส่ ไปใส่ดินี่ โอ้ย ดึงก็เอื้อยนะผู้ดึงเอื้อยผู้
เมฆเอ้ย เมฆเมฆกินแตงโมไหม
ดึงไปใช้เดี๋ยวนี้ หืม
เอาเอาไปใส่นี่
เล่นหน้าบ้านบ่
เออ
ป้าตัวหยุมยิกจนว่าเจ็บพี่น้องเอ้ย
เมฆ
เมฆน้อยนี่
โอ้ยถูกก่อน
เอ้ยก็กินขนาด
เมฆ
ดึงอ่ะฮะมาดึงส่งอีกแล้วได้เหรอ
ไปไป ไป โว้โห เอาอยากกินน้ำ
พ่อเพิ่นก็จะขึ้นรถแล้วจักหยังบ่โทรมาบอกเลย
ไปไปไปกินน้ำไป
น้ำเย็นแน่น่ะเด้ในโต๊ะนี่ก็มี มันยังเดี๋ยวนี้เที่ยวจะมาดึงแม่เดี๋ยวนี้ ลุงก็เอาให้น้องกินแน่ เผ็ดคำน้อยๆเด้อ เดี๋ยวกินน้ำแล้วนะเล่นเมื่อยแล้ว ไอติมก็มาเล่นน้ำสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
บ่กิน
หิวน้ำว้าตุ๊ก เขาก็เบิดปั้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พอพอพอ
จนนั้นก็ฟาดนมใส่อีกแล้วเนี่ย อืม จนนั้นก็หิวนมแล้วบาดเนี่ย
ลู ลู ลู
เอา
โอ้
ไม่หยัง
บุญบุญปะ บุญ บุญ นะ
ผู้แลลิ้นหน้าบ้านไปได้ไหม ได้ไหม
บาย
ไหนเอื้อยเมื่อไรได้
บายเด้อ
เอื้อยเมื่อไรได้ฮะ เอื้อยเมื่อไรได้ นั้นเอื้อยเมื่อปะแล้ว ตะแลนน้ำก้น บายบายเพิ่นกะ เพิ่นก็บายหักแล่นน้ำได้บายบายแล่นน้ำ
บายบายตัวนั้นได้ได้บายตัวนั้น
บายหักแล่นน้ำก้น มืดเข่ามืดเข่าแล้ว อยากออกไปนอกแล้วฮะ เกิดบ่มีใส่ดอก ไปแล้วแล่นไปน้ำก้นเอื้อยแหละพี่น้อง ยามมื้อแลงพอ โอ้เอื้อยเพิ่นอยู่เฮือน เจ๊ขาวเอิ้นไปหลิดน้ำเด้อพี่น้อง ไปไปย่าง เอาถือเอาหมม่วงนี่ ถือเอาหม่วงนี่ ถือเอาหมม่วงนี่ เพิ่นอยากหมักม่วงก็เลยปิดหมักม่วงไว้ให้เพิ่นกิน ทองมาเอาแล้วล่ะท้องหมากเมื่อกี้นี่ บ่พอว่าซั่น เอาใหม่ แล่นไวขนาดขันมาเฮือนไปแถวน้อยนะ อืม
ไพ่เราคนว่าว่าไพ่เรา
หมูเว้นนี่เพิ่นแล่นมาไอติม พื้นอันนี้ดาดตีนเพิ่นจนว่าแดงเบิดเพิ่นไห้ เพิ่นฮ้อนเพิ่นไปใส่เกิบเด้
เล่นมาผู้เดียวเลยสิ
เออ แล่นมาหาหมู่ลิ่นนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนช่วงเที่ยงเที่ยงนะ มันละฮ้อนตินอพื้นถนนนี่พี่น้อง ให้แล่นออกมาว่ะ
มันก็ฮอด
อ้นน่ะแนมนำก็บ่ทันค่ะเว้านำมันทันหมอเนาะ พุ่นเด้อพี่น้องเด้อเจ๊ขาวเพิ่นมานั่งลิ้น
มาแล้วมาแล้วปักหลามาแล้ว มา
มามามา
เป๊กเป๊กเป๊ก เอา
ว่าจริงจ้า สบายดีสบายดี
บัดนี้ก็ มาพ้อเจ๊ขาวพี่น้องเจ๊ขาวเอิ้นมาลิ้นนำ
มาลิ่นน้ำเพลิน เพิ่นก็ ใจดีได้เอามะม่วงมาให้เจ๊ขาวกินมะม่วงเฮือนเพิ่นหลายๆนี่
จ้า
ขอบคุณหลายๆมาลิ่นมานั่นบ่เป็นมาลิ่นดอกเพิ่นมานั่นมันคิดฮอดบ่ได้มาด้นๆเลย
อืม โอ้ยขอบคุณหลายคิดฮอดน้องคิดฮอดนุ่งคิดฮอดลูกคิดฮอดหลาน
เพิ่นเพิ่นกระเจอเพิ่นกระจมหาเจ๊ขาวเขาจมหาเพิ่นเพราะว่าเจ๊ขาวบ่มีเวลา
จมแล้วเนาะ บ่ได้มาดนแล้วเฮ้ย
บ่ได้มาดน นี่มักม่วงเพิ่นมาฝากนี่เขามกขอบใจหลายๆเพิ่นร่ำเพิ่นรวย
อันนี้ แจ่วเพิ่นตำเองพี่น้อง
ตามมาโดยเฉพาะนะคือสู้ว่าจะ
อืม
ตั้งใจแน่ตั้งใจมาขอกินมักม่วงเพิ่น
<laughs> ตั้งใจมากินมะม่วง <laughs> บ่เป็นหยังม่วงเต็มต้น
แม่เมื่อนะก็เอาเมื่อประมาณห้าหกหน่วยแซ่บๆนะ
บัดสิเมื่อนี่ก็สิเก็บให้อีกพี่น้องเอ้ยเก็บให้เพิ่น
แบบมันนัวสมๆขอบใจ
เพราะว่าผู้เดียวกินก็ท้องสิแตกมันแม่นหยังดอกพี่น้องมันมันมันหลายเนาะ
มันหลาย
อืมไผสิไปกิน
อยากถ่ายไปให้เบิ่งอยู่ลายมือใจขาวจะมาถ่ายคลิปเพื่อนเพื่อนให้เบิ่งว่า มักม่วงลายม่วงหน่อย
มาถ่ายโลด มาโลดมาโลด
เนาะ
บ่เป็นหยังมาโลด อืม
เจ๊น้อยไปใส่มือนี่คือเมื่อกี้นั่งน้ำกันอยู่หายไปใส่เลย
อืม มาเลยแม่
วะเมื่อกี้นี่คือนั่งน้ำกันอยู่หายไปใส่
ปลาลุง
<laughs>
<laughs>
อันโดน
สบายดีจ้าพี่น้อง
ตะแพงไง
ไปเบิดมือเนาะน้าสาวข่อย
ไปที่ผมหน้าแดงตาดำมาเลยพี่น้อง
เพิ่นไปใส่
อืม เพิ่นบ่ได้อยู่เลย
บุญจะมาเจอได้บุญจะมาเจอเพิ่นไปสวรรค์ไป
ไปสวรรค์
เพิ่นไปสวรรค์มา
หับตับบ่
ไปหับสับมา
เฮงมาเฮงมาเฮงมา พุ่นตาเมฆก็ลิ้นอยู่พุ่นเด้อพี่น้อง
ใช่จะเป็นตะแพงใหญ่ไงเป็นตะแพง
จ้าขอบมกขอบใจที่ชม
หนาเนาะ มันจ่อยตอนยังน้อย ไม่ได้มาหาดนแล้วนะ
บ่ได้โจยนะ
โออิชิเด้อนี่เด้อ
บอแต่ก่อนตอนก่อนแต่ก่อนเพิ่นจ่อยเพิ่น
เออ
โออิชิของจริงเด้อโออิชิเด้อนะ
ใหญ่เพิ่นแบบหน้าตาองตองเดี๋ยวเป็นตะแพงตะแพง คันเจ๊ขาวเฮ็ดได้นะ อยากได้แบบนี้แหละเป็นตะแพงอืม
อยากได้แบบนี้บ่
บ่ดื้อบ่ยังอยู่น้ำไผก็อยู่นะ
ป้าตัวจบสังกาเว้าบ่ดื้อ
ก็ดื้อก็ดื้อก็ตามภาษาเด็กน้อยแหละก็ซ้ำนี่แหละ
เออก็ดื้อภาษาเด็กน้อยหั้นแหละ
นั่นแหละเนาะ
ค่อยเบ้าอันเบ้าเรื่องผู้ใหญ่เพิ่นดื้อ
<laughs> ดื้อแฮง
ดื้อแฮงแฮงบอกแฮงเหตุเด็กน้อยบอกเขาบรรยุทธ์ได้
เพิ่นกินโออิชิเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่น อันนั้น
สายเขียว
เอาไปกินน้ำเด้อพี่น้อง
เอาคลิปนี้ก็ขอบคุณสุขุสุคนเข้ามารับชมเด้อจ้าขอบคุณเจ้ขาวที่บรรยายให้จนจบคลิป
จ้า
ไหว้สวยสวย
ว่าเป็นนางงามเก่า
<laughs> จ้า
เอารอบหนึ่งรอบหนึ่งขอบคุณค่ะ
เข้าไปรับชมช่องเพิ่นในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เจ๊ขาวซีโนเด้อฝากในเด้อฝากในอ้อมอกอ้อมใจในเด้
จ้า
อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ยหวายงามแท้ๆ
หวานไหว้สวย <laughs>